มึงลองซอเบต์แต่ว่าผู้หญิงน่าชอบมาก
เนยหนูเป็นคนชอบแบบเปรี้ยวๆปกติถ้าถ้ากินจะกินมะม่วงกับส้ม
เออเออ กลัวมันกลัวมันไม่ได้มันไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้แค่เปรี้ยวนะ ป้อนหน่อยดิคิมิโนโตะ
แบบ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแบบนี้จานร้านแถวบ้านนะครับครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่พิเศษมากๆเลยนะครับเราได้รับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา นะครับวันนี้นะฮะเราไม่ห้ามกูเหรอไม่แบบดึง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 ไหล่กูเนี่ยไม่มีเหรอให้กูอย่างนี้ตลอดเลยเราอยู่ที่ รามคำแหงสัมมากรนะอะไรนะ
ร้อย รามคำแหงร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมกร
รามคำแหงร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมากรเพราะว่านี่คือเทปของสัมมากรสัมมากร
สมกรกินได้ปะ
มึงก็เป็นกับเขาด้วยเหรอ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับน้องต้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงน้องต้าวันนี้วันนี้เจอกันตั้งนาน
ก็จริงๆก็
ชีวิตช่วงนี้เป็นไง
ก็สบายดี
พอแล้วน้องต้าทำไมวันนี้เรามาสัมมากรเพราะอะไร
เพราะว่าเป็นที่ที่หนูแบบว่าชอบมา
เกิดแล้วโตที่นี่
ก็ใช่ในบ่อตรงนั้นนะแม่คลอด
โอ้โห
ไม่ใช่
ไปนู่นเลย
ไม่ใช่ เป็นที่เหมือนแบบว่าใกล้บ้าน
บ้านต้าไหน
จริงๆบ้านอยู่เสรีไทย
อ่าซอยอะไร
บ้านเลยเสรีไทยสี่สิบหก
สี่หกเข้าไปแล้วไงต่อ
เข้าไปแล้วก็ตรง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 ไปเลย
เออตรงตรง
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
แล้วก็
เอาชื่อแม่ได้ไหม
ไปดูกันว่าร้านอะไรกันนะครับ ปิ๊งปิ๊ง ต้องบอกว่าร้านนี้จริงๆแล้ว มีความเชียงใหม่ มากกว่าที่เชียงใหม่อีกนะฮะ ลองดูเมนูมีตัวใหม่ทอดด้วยนี่ตำบะม่วงปลาแห้งซ่าบะเขือแจ้ใส่แคบหมู ตำบะนุนนี่ก็คุณอยากกินอะไรคุณมีมีให้หมดอ่ะเดี๋ยวไปชิมกันครับ โอ้แม่ได้มิชลินมาสามปีแล้วนี่
ถูกต้องครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้บริดสโตนนะ
มึงเป็นคนเหี้ย
อ่าไม่ใช่เรื่องของเราปีนี้จะเป็นเชียงดาผัดไข่
เฮ้ยเอา
ตำมะม่วงปลาแห้ง
เอาจริงป่ะพูดตรงๆเลยนะกูไปเชียงใหม่กูยังไม่เคยกินยากขนาดนี้ <laughs> ต้าต้า ความพิเศษของร้านนี้คืออะไร
ความพิเศษคือมันเหมือนแบบว่าที่เหนือจริงๆอ่ะ เข้ามาแล้วเหมือน feel แบบว่าอยู่เชียงใหม่จริง
ร้านนี้ห่างจากบ้านต้ากี่กิโล
ๆ คือบ้านหนูอ่ะจริงๆมันอยู่เสรีไทย
ครับ
คือเสรีไทยกับรามคำแหงอ่ะมันจะเป็นเหมือน feel แบบว่าเอกมัยทองหล่อ ถนนมันจะไปคู่ขนานกัน
ทองลอยกับไม้ขนาดกันเดี๋ยวลองขับรถดูนะ
เออเขาเขาจะ feel ป่ะ
แม่งเหมือนพารากอนกับพระรามสองอะขนาดกันไกลขนาดนั้นอะ โอ้
โอ้ใหญ่จังอุ้ยทอดไฟแล้ว
อุ้ย
ครับขอบคุณค่ะ
กูว่าต้องอิ่มแล้วแหละ ใครจะถ่ายเทปอะไรก็ถ่ายต่อนะ
ชอบอ่ะเนี่ย
กูต้องกินละจริงๆเป็นคนกินอาหารเหนือบ่อยแต่ว่าต้องบอกว่า
ปิดก่อนเดี๋ยว
basic เลย
เป็นอาหารเหนือแบบว่า
ลาบน้ำเงี้ยวข้าวซอย
เออ feel นั้น
อันนี้น่าจะ advance
ก็ถึงบอกหนูจำชื่อไม่ได้เลย
อืมก็ไม่ไม่ไม่แปลกที่จะจำไม่ได้พี่เข้าใจเพราะข้าวกั้นจิ๋มเนี่ยบอกเลยกินบ่อยเมนูที่เขาเรียกว่า basic แล้วกันก็คือลาบเมือง
ลาบขั่ว
ลาบขั่วเมือง
ลาบขั่ว
ลาบเนี่ยสมัยก่อนเป็นของเจ้านาย
เออ
กลางอ่ะ
พูดพูดกลางก็ได้พูดกลางก็ได้พี่ถ้ามันลำบากก็กลางก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ขอโทษโทษโทษเดี๋ยวใครซีลองกินดูเด้อจากที่เห็นตอนนี้มีน่าจะมีหมูสับมีตับเอาจริงนะชอบตับของภาคเหนือเพราะเขาจะต้มไปเขาจะเอามาเขาจะเอาต้มก่อนแล้วค่อยหั่นมันจะออกมาเป็นแบบสักๆอย่างนี้
ข้างนอกและข้างในไม่สากเงี้ยเหรอ
เนี่ยเห็นไหม เออคือถ้าหั่นก่อนแล้วต้มอ่ะมันจะเป็นเหมือนพวกร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ นึกออกปะที่มันจะเป็นแบบมีรูๆอ่ะ
อ๋อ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 
เออ texture มันจะมีรูๆแต่ถ้าต้มก่อนหั่นเป็นอย่างนี้น่าจะชอบมาก
ผักนี้ผักนี้เขาแนะนำแต่ขมนะเขาบอก
ผักเอียงบรู้ โอ้ขมสุด
ขมเลย
ๆอืม
ก็สองชิ้นนี้เขาให้กินทั้งจานอ่ะพี่กินไม่หมด
อืมใช่พี่กินไปคำเดียวเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมล่ะ
อร่อยมากๆเมนูที่ต้าแนะนำ
อันนี้ชอบชอบกินอะไรแบบเนี้ย
อันนี้คือ
อ่องปูไหมนะ
กินยังไงกินยังไงกินยังไงปึ๊บ
ยังไม่เสร็จ
ปั๊บแม่มาเห็นบอกมึงกินผิดไปหมดเลยนะ
ก็ชอบอ่ะรู้สึกว่ามันเข้ากัน
อ่าแบบแบบนี้อ่ามันต้องมันต้องมันต้องมี
เหมือนเชียไงเหมือน
เออเป็นของ
เออเหมือนเอเชีย
เชีย
ตัวเองของตัวเอง
เหมือนเอเชียของตัวเองของตัวเอง อ่า
เนี่ยอร่อย
ให้พี่โอลองกินดูครับ
แบบแบบใต้ฮะ
ใช่ใช่ลองกินแบบนี้ดิ
อืม คือถ้าพี่โอเรื่องเรื่องเรื่องของเหนือเนี่ยเขาเขาเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
อย่างนั้นพี่
อืม
เรื่องของเหนือเพราะว่า
เพราะ
ตั้งแต่น่านพะเยาเชียงใหม่เชียงรายก็ก็มีหมดแล้ว
หมายถึงว่าไปกินมาหมดแล้ว
เมียน้อย
มีหลวงยังไม่มีเลยเฮีย
ดูภาพ อ่ะลองดูล่ำก่อน
ล้ำขนาด
อืม
มันมันมันอ่ะ
มันมันแล้วมีความแบบ
ใช่
เออ
เผ็ดเผ็ดตัดอ่ะ
ใช่ครับ
จริงเหรอลองไปกินดิมากินดิมากินดิมากินดิเอ้ยกูไปกูกินมันเลอะกว่าคนอื่นวะ
เอออ่ะลองชิมลองกินลองกินลอง <laughs> หรือปูมันเล็กไปกับนิ้วพี่
เออ
มึงเอานิ้วลงไปนิ้วใหญ่กว่าช้อนอีก
<laughs>
อืมเออ
เหรอ
เออ
อ่าเห็นไหมมันเป็น combination ที่แบบถูกต้อง
โอเค อืม อุ้ยอันนี้อย่างแม่
แอปอองอเอฟออ
แอปงอ
เอฟของอครับ
มันเป็น มันคืออะไรอะคะมันหมูหัวสมองหมู
ผมก็บอกบอกคุณหลอกผมไม่ได้เพราะบ้านผมมาขายหมู
ใช่เพราะว่า
นี่
ฉันรู้จักฉันเคยเห็น
สมองอ่ะ
อ่ะลองหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอร่อยดีอร่อยดี
อ่ะยังไม่กินเลยเหี้ย ปิงแอปอ่องอ อืมมันมันมากอ่ะมันไม่ได้มีกลิ่นปากมันมันมันเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลืมอันนี้เลยอันนี้เป็นเมนูที่เขาได้มิชลินเชียงดาผัดไข่
ใช่
แล้วมันไม่เหมือนใบเหลียงผัดไทยหรอ
คล้ายๆผัก
คนละใบกัน
อร่อยแม่ผมว่าร้านแม่มีอะไรที่ไม่อร่อยบ้างอร่อยทุกอย่างโอ้ลำเกิน
นี่
มีหน้าถึงได้บิสโตน
มิชลิน
อืม โอเค
เป็นไงกินหมดแล้วดูแบบหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
บอกว่าร้านนี้อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยน่าเกลียดอร่อยแบบไม่น่าให้อภัยอร่อยจนโกรธว่าทำไมต้องมาอยู่ในสัมมากร
เชื่อแล้วว่าอร่อยจริง
ในอาหารมากมายทั้งหมดมีเมนูที่น้องต้าแนะนำก็คือ อะไรวะ
อ่องปูที่หนูชอบนะอ่องปูกับน้ำพริก
อองกู ใช่ น้ำพริก
ใส่ข้าวเหนียว
ให้คะแนนดีกว่าเฉพาะเมนูนี้นะแล้วบอกว่าอันอื่นอ่ะอร่อยมากๆอร่อยแบบแนะนำเลยว่าเป็นแบบน่าจะเป็น one of the best เลยอ่ะในกรุงเทพของของอาหารเหนืออันนี้แนะนำอืมจริงๆแบบไม่ได้ตอแหลไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรอย่างด้วยคือผมชอบกินข้าวน้องต้าตรงนี้แหละตรงที่ต้ามันชอบเอาอะไรไปยำกับซ้ายกับขวาแล้วมันก็ แล้วมันก็ work ดีเออมันก็อร่อยดีฉันให้คะแนนที่ให้แปดแล้วกันอ่ะพี่โอให้อะไร
เก้าให้เก้า
ให้เก้าเลยเหรอ
ให้เก้าเพราะว่าชอบชอบอะไรเป็นคนชอบอะไรมันๆอยู่แล้วเออแล้วพอมัน
เฮ้ย อ๋อ
มีน้ำพริกเข้าไปตัดเลี่ยน
มันขนาดไหนอะมันขนาดไหนอืม โอเคเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับผม
ขอบคุณครับเฮ้ยยังไม่จ่ายตังค์
ไอเย็นไม่จ่ายตังค์เลย
อ๋อ
อกไก่มันต้องมีคนหมักแต่ถ้าอกหักมันต้องมีคนใหม่
เย้ย
แล้วมึงกล้ามีไหมคนใหม่
ก็จะ
ยังไม่อกหักไง
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อ อันนี้ตัดออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแย่ ไก่บิน นี่ลุงเขาแถมเมกาโน่มาให้ด้วยอ่ะ
ลองดู
ไปลงไปกินในน้ำ ตามที่เคยทำประจำ ไปเฮ้ยลุงจริงตลกเชื่อกูคนดูชอบ
ตลกเกิน
ป้อนหน่อยดิคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
โหเฮ้ย
อร่อยปะ
เฮ้ย another level สัตว์ให้กูแหลกใช้เยอะเลยข้าวเหนียวไอ้เหี้ย
เลือกกัดเอาซิ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยจริง
ที่อร่อยจริง
ยัง
ยัง ไอสัตว์เฮ้ยกูว่ากูถือทำไมกูไม่ได้กินนาทีวะ
เฮ้ยเราเราก็บดเยอะเกิน
อืม อร่อย
ไก่อะเหรอ
หนูอ่ะ
เออ
อืม อร่อย
ไก่อะเหรอ
หนูอ่ะ หนูอ่ะ
พิทฮอตพิทฮอตพิทฮอตอร่อยป่ะโอ ตอนนี้มึงเท่มากอ่ะมึงแบบกินไก่ข้างๆทะเลสาบเปิดแปดโมงปิด
ปิดเมื่อหมดค่ะ
ปิดเมื่อหมด
บ่ายสองบ่ายสอง
ปกติหมดกี่โมงครับลุง เนี่ยนี่หมดแล้วนะนี่หมดแล้วนะอันนี้หมดแล้วเรียบร้อย
เอาวะ
ลุงเขาจะไปแล้ว
ไม่เอาข้าวเหนียว
แต่แต่ยังสตาร์ทรถไฟไม่ติด แต่ยังไม่ได้ไป ขอบคุณมากครับลุง
ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับแต่จริงๆน่าจะต้องโทรมาสั่งก่อนนะ
ใช่
เออก็ Google Map แหละขึ้นขึ้นว่าไก่บิน
ที่อร่อยวะ
เออเสิร์ฟว่าไก่บิน
เสาร์อาทิตย์
ไม่มีไรเดอร์นะ ไรเดอร์คือลุงไปแล้วลุงไปแล้วนี่นี่นี่เราแต่ก่อนมาเป็นไก่บินเพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าแบบเหมือนเขาจะแบบไม่ได้มีที่จอดเป็นหลักเป็นแหล่งจะวนไปเรื่อยๆในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
เออ เออ แต่พอเดี๋ยวนี้มันจอดตรงนี้แล้ว
ใช่
อ๋อแกก็เลยมี Google Map เลย
อืม
ว่าตรงตรงนี้
ถ้าไก่บินอะไรเงี้ยก็จะขึ้นเลย
อ่ะป้อนให้โต๊ะกินหน่อย ออกมาทีเดียวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงกะเอาชีวิตรอดเลยนี่
เอาปะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย อืมหอมขมิ้นอ่ะเออหอมสมุนไพร
อะไร
เขาไม่ได้ใส่
ไม่หอมอ่ะ
รอรอของที่สัมมากรร้านแรกครับให้คะแนนน้องต้าเขาต้องให้สิบคะแนนเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นสัมมากรกินบ่อยแต่ว่านี้ผมขออนุญาตตามน้องต้าไปครับสิบคะแนนเต็มครับผม
กินกินเออ
สำหรับผมผมให้
เอาเท่เอาเท่เอาให้มันต่างเอาให้มันมีกิมมิค
อ่ะงั้นมึงให้คะแนนแทนกูไปเลย ให้ให้ต่างก็โกรธ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็ให้สักเก้าอะไรเงี้ยให้เก้า
อ่า อ่ะไปไปไป พอจับพิซซ่าแล้วว่าดูดิมันเป็นแป้งโดอ่ะ
ใช่มันไม่ใช่แป้งแบบ
เออมันไม่ใช่แป้งธรรมดาเว้ย
เลย
คือพอมันต้องพับนี้มันก็พับ
เอออ่ะพับพับข้างใน
อ่ะก็ใส่กระเป๋ากลับบ้านเลยทีนี้ ไม่ต้องแดกอะไรไอ้เหี้ยปกติพี่เป็นคนไม่ได้แฟนมาการิต้านี่คือมาการิต้าปะ
อ่ะ ใช่มาการิต้า
แล้วเป็นแฟนใครอ่ะ
เป็นแฟน
พูดดีๆนะพูดผิดชื่อโดนนะ เอาแล้วนะ
อ่ะลอง เอาอยู่ปะ
อืม
เออพอมันเป็นแป้งโดมันพิเศษจริงปกติพิซซ่ามีร้านที่ทำแป้งโดปะ
เคยกินปะ
ถามถามไปเฉยเลยไม่ไม่ไม่ตลกเลยอันนี้
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เพราะว่ามาเกต้ามันที่เขาใจคือมันจะมีแค่ชีสกับมะเขือเทศ
มันชีสกับมะเขือเทศเลยแต่ซอสมะเขือเทศเขาอร่อย
อืม นี่ร้านเขาแถมมาให้นะครับคืออะไรอ่ะ
ลาวิโอลี่
อร่อยมากๆเลย
พี่ดูซึม
เฮ้ยอร่อยอร่อยกูว่ามันคนชอบต้องคนชอบมะเขือเทศ
อืม
เออพี่บอกเลยว่าเส้นเนี่ย รู้จัก al dente ไหมอธิบายให้หน่อยดิไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นเส้นที่แบบว่ากำลังดีไม่แข็งไปไม่ไม่ไม่ได้แบบนิ่มไปอะไรอย่างงี้กำลังกรุบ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 
ถามนี้ฮะ อ่า สามอย่างนี้อร่อยมากจริงๆอ่ะต้องบอกว่าสั่งแค่สองมีสปาเกตตี้จำชื่อไม่ได้ด้วยสปาเกตตี้อีโวโอริโอมั้งเหมือนใช้วิธีเหมือนใช้วิธีของการผัด
ปีต้า
garlic พริกแห้งอ่ะให้เดานะให้เดานะเขาตับหอยลายลงไปมันเลยทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นบางๆนิดนึงแล้วมันจะมีคาปาโชอยู่ในนี้ นี่เป็นไงดูงี้คาปาโช
มีอะไรนะ คืออะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
อยากถามเชฟเลยอ่ะกูว่าไม่มีสักอย่าง
ถามดีกว่าอันนี้คืออะไรอะคะ
แอนโชวี
เห็นไหมแอนโชวีตามที่พี่พูดเลย
หอยลายครับ นี่คือหอยลายอะไรอ่ะ
เออ
ไม่เห็นมีเลย
มีมีหอยลายไหมฮะ
ไม่มี
ใส่หอยลายป่ะคะไม่ได้ใส่
มีหอย ไม่มีนะฮะ แต่อย่างที่พี่บอกแหละมันไม่มีหอยลาย
อ๋อ
ผัดไว้ปะขอลองได้ปะ กูดูเสียหายมากเลยโอเค
มีหอยลายเว้ยแล้วมีอะไรนะไอ้ที่เขียวๆที่พูดอะ
คาปาโช
คาปาโช
ไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ ไม่ไม่มีเดี๋ยวนี้พี่พูดอะ
มัน insert ขึ้นเลยคาปาโชคืออะไร
เออเออ เออเออแต่อันนี้ไม่ได้ให้คะแนนเพราะอันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์วันนี้ไฮไลท์วันนี้คือพิซซ่ามาการิต้า
อืม เราละมาหลายร้านแล้ว
half มาริโอฮันเตอร์
มากันเออใช่
ไม่ทันฟัง
อ่ามาการิต้ามันชีสกับมะเขือเทศอ่าง่ายๆส่วนมาริโอฮันเตอร์ก็เห็ดแหละเห็ดกับชีสอืมชีสก็น่าจะพาร์เมซานผสมกับเอ่อ
เออ
ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวผิดอีก
ออริจาเออโทษโทษ คือแป้ง dough มันมันมันพอมันใช้แป้ง dough อะ feel มันจะเบากว่าเยอะเออ feel มันจะคือตอนกินมันเบานะแต่เหมือนมันจะไปพองๆในท้องนิดนึง
กินไปเยอะนะดูพองไปหมดเลย
แต่กูกินไปดูเยอะป่ะปกติกูผอมกว่านี้เยอะนะ
เยอะ เออ พองพองเนี่ย
กูไอ้ต้าโดนเลยกูไปประมาณเจ็ดลูกแล้วเอาจริงป่ะ
อุ้ย
พองพองเนี่ย
ยกไม่ได้ด้วย
ขอโทษครับพิธีกรเป็นกรดไหลย้อน
งั้นผมให้คะแนนกันแล้วกันเอาแบบจริตส่วนตัวนะเราเป็นคนชอบพิซซ่าแป้งบางๆแต่อันเนี้ยอร่อยเอาแปดแล้วกันแต่ว่าเห็ดอร่อยมากหน้าเห็ดอร่อยจริงๆมาเรียกว่าฮันเตอร์ อันนี้ยังไงก็ต้อง โดนอร่อย ไม่ต้อง half ก็ได้ full ไปเลยอร่อย อ่ะพี่โอพี่โอลองบ้างดิ
พี่โอ
มึงสิ
ขออนุญาตแบ่งสองฝั่งเลยให้คะแนนสองฝั่งเออ
นี่ ไง
เออครับมากิต้าอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบ
มาเก็ตเตอร์มาเก็ตเตอร์
โปรดปรานขนาดนั้นเออก็เลยอาจจะให้สักเจ็ดอะไรเงี้ยฝั่งเห็ดนี่อร่อยมากให้เก้าให้เก้าเออแล้วก็บวกกับความนุ่มของแป้งเนาะ
ในเก้า
อร่อย
อร่อยรู้ว่ารู้เลยว่าตั้งใจทำโอเคขอบคุณมากครับ อันนี้อันนี้มีอะไรบ้างต้า
มะพร้าวปั่นแล้วก็จะมีไอติมมะพร้าวอยู่ข้างบน
เป็นมะพร้าวปั่นแล้วมีไอติมมะพร้าวอยู่ข้างบนเห่มือนเหมือนโฟรส
ใช อันนี้จะมีมะม่วงเชอร์เบตสตรอเบอรี่เชอร์เบตแต่ปกติหนูจะชอบ
มันเรียกว่าเชอร์เบตหรือซอเบต์นะ
เหมือนกัน
สตรออะไรนะ
ซอเบ
สตรอเบ
เดี๋ยวมีคนล้อ
ต์ มะม่วงซอเบต์
<laughs> ตอแหลเลย
เอออันนี้คือมะม่วงซอเบต์กับสตรอเบอรี่เชอร์ซอเบต์
อันนี้คือเหมือนไม่ไม่ผสมกะทิเป็นแนวซอเบต์อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนไอติมกะทิของร้านเขา
อืม อืม เป็นแคทกะทิ
เอ่อมีข้าวเหนียวดำ
มีกะทิล้วน
กะทิล้วน
มีข้าวเหนียวดำ
เออ
มีเฉาก๊วยแล้วก็มีเผือก
เฉาก๊วยแล้วก็เผือก
เอา signature ก่อน
โอเค
อร่อยสัตว์นี่ยังไม่โดนยังไม่โดนไอติมเลยนะโดนแค่มะพร้าวปั่นก็สุดยอดแล้ว
พี่ลองตักไอติม
ไม่เปิดฝาแล้ว
มันตักยังไงล่ะ
นวล
คือทุกอย่างมันจะนวลกะทิแต่มันจะมีกลิ่นพุ่งขึ้นมาผมสนใจอันนี้
อืม
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยกลิ่นชัดอยู่นะ
อันนี้อร่อยมากไอเนี้ยไอตัวที่ต้าแนะนำเนี่ย
แล้วคอมเมนต์ไง
เอ่อ recommend เนี่ย
อันเนี้ยเขาปั่นนวลด้วยนะติมกับ
อ่ะเขาไม่ได้ปั่นมะพร้าวเหรอ
ไม่ใช่ความแบบ texture การปั่นเขาอะเขาปั่นได้นวลอะเหมือนอ่ะพี่แยกไม่ค่อยออกป่ะว่าไหนไอติมกับน้ำปั่นอะ
อ๋อ อ่าอ่า
อ่ามันลงไปแล้ว
เพราะมึงดันลงไปเมื่อกี้ไง อะไรแยกไม่ออกคือเมื่อกี้แม่งก็ลอยอยู่แล้ว แล้วก็ฮึบ
เชอร์เบตเชอร์เบตมาที่เชอร์เบตบ้างเชอร์เบต
อ๋อ อ๋อซอเบต์อ๋อ
<laughs>
มึงลองซอเบต์แต่ว่าผู้หญิงน่าชอบมาก
เนยหนูเป็นคนชอบแบบเปรี้ยวๆปกติถ้าถ้ากินจะกินมะม่วงกับส้ม
เออเออ กลัวมันกลัวมันไม่ได้มันไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้แค่เปรี้ยวแล้ว คือคือเปรี้ยวมันจะ work ช่องสองของเปรี้ยวไงกูอันนี้อันนี้อันนี้แป้วแล้วแป้ว
เปรี้ยว เพราะมันเปรี้ยวเพราะว่ากินพี่กินหวานไปก่อนไงมันเลยเปรี้ยวกว่าปกติแต่ถ้าเกิดพี่กินอันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะมันจะไม่ได้เปรี้ยวขนาดนี้มะม่วงอร่อยเห็นไหม
อืมอร่อย
หนูชอบมะม่วงแต่จริงๆอ่ะถ้ากินตอนที่หนูกินหนูจะกินส้มกับมะม่วงผสมกัน
สีแดงคืออะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ตาลอยเหรอ
ใช่ อร่อยใช่แยกไม่ออกเลยครับ
นี่
เอาจริงนะอร่อยมากเลยอะตาตาตาต้องสิบคะแนนแล้วเพราะตาแนะนำมาให้เก้าอร่อยแค่มะพร้าวปั่นอย่างเดียวแม่งก็ถูกต้องแล้วมันเป็น
เขาทำให้หวาน
มันเออมันเป็นรสชาติมะพร้าวปั่นที่ถูกต้องแล้ว และไอไอติมมะพร้าวที่หยอดลงไปเนี่ย ต้องบอกว่าหาไม่เจอ
เพราะมันเป็นเนื้อเดียว
มันมันเนียนมันเนื้อเดียวกันไปหมดเลย
มันเป็นมันเป็นไอติมมะพร้าวเหรอไม่ใช่ไอติมกะทิหรอ
เออ
ครีมกะทิ
อ้าว
<laughs> หรือมะพร้าวอะ
สรุปแดกเหี้ยเลยเนี่ย คนสั่งสั่งไง
คือปกติหนูว่าจะสั่งว่าเอาเอาอันนี้
อ่ะ อ่ะอ่ะขอวิธีสั่ง
เอามะพร้าวปั่น
เออ
top ด้วยไอติมแค่นี้
อ๋อ
เขาไม่ได้บอกหนูว่าแบบว่าไอติมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่หนูว่าเป็นไอติมมะพร้าว
กูไม่อยาก
คือถามว่า
นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ
ไอติมอะไรกะทิ
อะไรอะไร กะทิมันคือมะพร้าวปั่นโปะด้วยไอศครีมกะทิอ่ะพี่โอ
ให้แปดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้กลิ่นมะพร้าวแบบ หอมกว่านี้มันบางร้านมันยังเคยเจอร้านที่มะพร้าวหอมกว่านี้
นี่หอมนะ
อ่าให้เท่ากันก็ได้ครับ มันโกรธอีกแล้วมันโกรธอีกแล้ววันหลังก็มารีวิวคนเดียว
จริงๆมีหลายร้านนะที่เนี่ย
เมื่อกี้ที่เห็นรีวิวกันมาเนี่ยมันมันมันอยู่ในนี้หมดเลยนะก็วันนี้ขอบคุณน้องต้ากอมเบมากนะฮะเดี๋ยว EP หน้าเป็นอะไรติดตามกันด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบน้องต้า
จีบได้ค่ะ
เอ้า
ยอก
ไปอย่างนั้น หมายถึงว่าเดี๋ยวพามา EP ต่อไปเออเดี๋ยวมี
เออ
EP สองแต่ไม่เอาสัมมากรนะไม่ไหวจะอ้วกแล้วไปรามคำแหงอื่นบ้างเออก็ได้
โอเคโอเคหนูไปได้แบบว่าพวกแบบ <laughs> ลาดกระบังอะไรอย่างเงี้ยไปได้หมดศรีนครินทร์
ไม่เอาเอาแบบหนูหนูหนูไปก็ได้เดินไปไหนก็ได้แต่หนูต้องรู้ด้วยว่าเมนูที่หนูกินคืออะไรบ้างตั้งแต่บ้านเมืองแล้วจำไม่ได้กับพี่แต่หนูเห็นหน้าหนูพอโอเคอยู่ <laughs> หนูต้องรู้ด้วยไอศครีมมะพร้าว
อย่างที่พี่หนูเวลาพี่หนูเห็นเดินไปสั่งหนูก็สั่งว่าเอาไอติมมาเอาน้ำมะพร้าวปั่นค่ะที่ใส่ไอติมข้างบนอ่ะแค่นี้เองหนูไม่รู้
อืม อืม เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นอร่อยอย่างเดียวไม่เน้น detail เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด
กดอะไรอีก
กดปิดกล้องเลย
<laughs>